บทสวดแก้ความหวาดกลัว อรัญเยรุกขมูเลวา สุญญาคาเรวะภิกขโว ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายอยู่ในป่า หรืออยู่โคนไม้ หรืออยู่ในเรือนว่างก็ตาม อนุสเรถะสัมพุทธัง พยังตุมหากังโนสิยา พึงระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด ความกลัวก็จะไม่พึงมีแก่พวกเธอทั้งหลาย โนเจพุทธังสเรยยาถะโลกะเชฏฐังนราสพัง แต่ถ้าเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้เจริญแห่งโลก เป็นผู้ประเสริฐแห่งนรชนมิได้ไซ อะถะธัมมังสเรยยาถะ เนยยานิกังสุเทสิตัง ก็พึงระลึกถึงพระธรรม อันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ที่เราแสดงไว้ดีแล้วเถิด โนเจธัมมังสเรยยาถะ เนยยานิกังสุเทสิตัง แต่ถ้าเธอทั้งหลายระลึกถึงพระธรรม อันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ที่เราแสดงไว้ดีแล้วมิได้ไซ อะถะสังฆังสเรยยาถะ ปุญญักเขตังอนุตตรัง ก็พึงระลึกถึงพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าเถิด เอวังพุทธังสรันตานัง ธัมมังสังฆัญจะภิกขโว ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์อยู่อย่างนี้ พยังวา ฉัมพิตัตตังวา โลมะหังโส นะเหตุสติติ ความกลัวก็ดี ความหวาดสะดุ้งก็ดี ความขนพองสยองเกล้าก็ดี จักไม่มีเลย ดังนี้